สารภีมองเพื่อนอยู่แล้วเปิดมาตรงนี้มงเช็ดมาแล้วเข้าทางแล้วเข้าซ้ายยิงลูกนี้เรียบร้อยครับไม่มีธงครับเอาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้ดูจังหวะภาพช้าอีกทีครับเปิดมาโมงเช็ดมาโอ้โหแล้วหลุดเลยครับ
มง เรียบร้อยครับ โอกาสครั้งแรกแบบจะแจ้งครับ เป็นประตู้เลย
โอ เนี่ยครับโมงมาแล้วมาเข้าทางเลยครับ
นี่ฮะ
จังหวะบังมาลูกนี้พลิกมาได้แล้วเข้าขวาแต่เข้าซ้ายได้ปั่นแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับจากผูกเพลินๆครับกลายเป็นว่าเสียประตูที่สองง่ายๆเลยครับ
อ้าวหลุดด้วย นี่ นี่ฮะ
โอ้ลูกความสามารถเฉพาะตัวครับพิงมาแล้วเนี่ยครับปล่อยให้ได้แต่งซ้ายด้วยซ้ำครับ ฝั่งซ้ายว่างครับให้มาชิวๆครับตรงนี้มองแล้วมีโอกาสจะเปิดลูกนี้โอ้โดนสกัดไปก่อนแล้วบอลโอ้
เฮ้ย
จากจังหวะไม่มีอะไรครับแต่บอลข้ามหัวปิ้นเข้าไปเลยครับ
ประตูที่สาม
เนี่ยครับโอ้โหแล้วโดนเปิดปุ่มใส่ข้อเท้าเต็มๆครับแต่ว่ายิงเข้าไปแล้วครับลูกนี้ สามต่อศูนย์ครับสารพี
เจ้าตัวไม่รู้เรื่องนะว่าตัวเองยิงเข้า
โอ้โหเหมือนจะไม่มีอะไรครับเนี่ยฮะดู
โอ้โห
โอ้โดนยันไปที่เท้าอีกต่างหากครับแต่ว่าได้ประตูก็คุ้มแล้วครับ ฝากมาเห็นแล้วให้มาตรงนี้โอ้โหช่องนี้วิ่งได้ด้วยครับแต่ว่าจิ้มๆกันอยู่ยังไงครับ
ช่องนี้
โอ้ยังเลี้ยงตัดมาได้แล้วมีแรงมีเวลามีโอกาสผู้สามตัวออกมาชิปมาขนาดนี้ครับโอ้โห
โอ้โห
ถ้ายิงไม่เข้าไม่รู้จะว่าไงแล้วครับโอ้พอโดน สี่ศูนย์ นี่
นวพล
โอ้น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นตัวแทนอำเภอแม่ริมนะครับ
มหา
นี่ครับชิปมายืนจ่อๆขนาดนี้ครับ ถ้ายิงไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับเนี่ย โอ้ถ้ายิงไม่เข้านี่เพื่อนโกรธนะครับ
ไม่เหลือใครแล้วด้วยฮะ ว่างๆอยู่คนเดียวเลย
นี่ครับชมความยอดเยี่ยมอีกทีครับของคนจ่ายฮะ
อืม อืม
โอ้แล้วแก้ทางกันออกมาดีด้วยครับไม่ให้บอลออกแล้วเปิดออกซ้ายมาเอาแล้วครับวิ่งกันหนึ่งโอ้ยสองหนึ่งด้วยครับ
เอาหนึ่งหนึ่งครับ โอ้โห ยังไงฮะ
สถานการณ์แบบนี้ต้องมีประตูเพิ่มนะฮะ
จะจ่ายไหม
โอ
โอ้
เอาจนได้ครับประตู
โห
แล้วนะครับประตูที่ห้าของวชิราลัยยูไนเต็ดนะครับ
เพิ่มครับห้าประตูต่อศูนย์ครับตัวแทนอำเภอสารพี คือน่าจะหมดตั้งแต่ สี่ศูนย์ แล้วตั้งแต่ สามศูนย์ ด้วยซ้ำครับ
ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข
โอ้โห
เก้านะครับ
โอ้โห
บูรพาตันสะนะครับ ผู้ทำประตูที่ห้านะครับ ให้กับวชิ
อืม
แล้วเดินมายิงลูกนี้โอ้โหเอาจนได้ครับทวงคืนหนึ่งประตู
โอ้โหนั่นแหละครับ
นะครับประตูที่หนึ่งของ
ของพวกเขาครับ จากจังหวะฟรีคิกเท่ากับว่าตั้งแต่รอบสิบหกรอบแปดแล้วก็รอบสี่นี่ผู้รักษาประตูของอำเภอสารพีนี่เก็บคลีนชีทไม่ได้นะฮะนี่คือสิ่งที่ตอกย้ำเขาฮะ
อำเภอแม่ริมนะครับ ที่สกอร์ได้แล้วนะครับ สกอร์ที่หนึ่งประตูต่อห้านะครับ
ถึงจะชนะได้แต่มันก็เจ็บใจนะฮะ อย่างน้อยก็อยากเก็บคลีนชีทไว้สักหน่อยครับ โอ้เนี่ยครับยิงผ่านก็ยืนเสานั้นอยู่แล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าจังหวะเซฟครับ
นี่ครับโอ้โห
พุ่งไม่ถึงครับ โอ้เนี่ยครับ
เบอร์สิบของทางแม่ริมครับโอ้โห
โอ้โหคุณกิตคุณกิตบอกสุดยอดนะไม่ได้ดูบอลเลยฟังพี่ภาคอย่างเดียว